นายจุมพจน์ วนฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ โครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย ระหว่างบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชน และองค์การบริหารส่วนตำบลนาขอม อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ และรับมอบอุปกรณ์เพื่อช่วยลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบนถนน บริเวณสี่แยกโคกเศรษฐี และสามแยกครูแผน พร้อมร่วมกิจกรรมปรับปรุงถนนทั้งสองแห่งให้มีความปลอดภัย โดยนายสุวัฒน์ ระดมสุทธิกุล ประธานเจ้าหน้าที่สายงานสินไหม บริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชน กล่าวว่าชุมชนนาขอมได้สะท้อนปัญหาจุดเสี่ยงของถนนบริเวณสี่แยกโคกเศรษฐี ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของชุมชน และเป็นถนนสายรองที่เชื่อมผ่านไปยังถนนสายเอเชีย ทำให้มีรถจากนอกพื้นที่สัญจรผ่านไปมาจำนวนมาก อีกทั้งยังเป็นเส้นทางที่รถต้องลงจากเขา ทำให้รถวิ่งมาด้วยความเร็วสูง แต่สี่แยกดังกล่าวยังขาดอุปกรณ์เตือนภัยทางถนน รวมถึงพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนยังขาดความระมัดระวัง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ส่วนที่บริเวณสามแยกครูแผน เป็นเส้นทางถนนคอนกรีต ซึ่งมีต้นไม้ขึ้นเต็มทำให้บางสายตาผู้ใช้รถมีความเสี่ยงเนื่องจากไม่มีไหลทาง และมีคลองอยู่บริเวณสุดทางแยก แต่ขาดอุปกรณ์เตือนภัยจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งรถที่ขับตกข้างทางและตกคลอง ซึ่งปัญหาดังกล่าวได้รับการแก้ไข โดยโครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย สนับสนุนงบประมาณดำเนินการ 200,000 บาท เพื่อปรับปรุงถนนให้มีความปลอดภัย บริเวณสี่แยกโคกเศรษฐี ก่อนถึงทางแยกทั้ง 4 ฝั่ง ได้ทำการติดตั้งป้ายสัญลักษณ์ทางแยกและป้ายหยุดรถ ติดตั้งไฟกระพริบ พร้อมตีเส้นจราจรเป็นแนวชะลอความเร็ว เช่นเดียวกับสามแยกครูแผน ก่อนถึงทางแยกทั้ง 3 ฝั่ง ได้ติดตั้งป้ายสัญลักษณ์ทางแยกและป้ายหยุดรถ ติดตั้งไฟกระพริบ และติดตั้งราวกั้นตกถนนความยาว 8 เมตร บริเวณสุดทางแยก เพื่อป้องกันความเสี่ยงอุบัติเหตุรถตกคลองส่งน้ำ โดยการดำเนินการทั้งหมดได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ และได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ โดยเชื่อมั่นว่าถนนทั้งสองสายของชุมชนนาขอมจะมีความปลอดภัยมากขึ้น ทั้งนี้โครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย ยังคงเดินหน้าลดจุดเสี่ยงอุบัติเหตุบนถนนสายรองอย่างต่อเนื่อง โดยปีนี้ได้พื้นที่เป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก 10 ชุมชน สามารถติดตามข้อมูลและข่าวสารของโครงการได้ที่เว็บไซต์และ Facebook พลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย
สวัสดีครับ วันนี้ผมสุวัฒน์ ระดมสุทธิกุลนะครับ ก็เป็นประธานเจ้าที่บริหารสายงานสินไหมบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ วันนี้ก็ เรามาลงพื้นที่นะครับร่วมโครงการกับ ชุมชนตำบลนาขอมนะครับ มาในนามของโครงการ พลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัยครับ เราก็จะมีสถิติข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่า บนท้องถนนเนี่ยเนาะมีอุบัติเหตุเยอะเนาะแล้วก็สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นในถนนรองนะครับ ถนนในหมู่บ้านเนาะในชุมชนเนี่ย ซึ่งยังมีความเสี่ยงอยู่เยอะมากนะครับ เราก็เลย ได้เริ่มทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร สร้างในของทางภาคเอกชนนะครับ ซึ่งเรามองเห็นว่าตัวถ้าถนนใหญ่เนี่ยนะครับ ถนนหลักเนี่ยก็จะมีทางราชการดูแลเยอะอยู่แล้วนะครับ เราก็มาเริ่มที่ถนนรองนะครับ เราก็คิดว่า บางครั้งเนี่ยแม้ว่าจะมีประกันภัยมาช่วยแล้วก็ตามเนาะมันก็ยังอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราน่าจะมีโครงการนอกจากจะไปชดเชยภายหลังจากเกิดเหตุแล้ว เราน่าจะมีโครงการป้องกันด้วย ซึ่งจะน่าจะเป็นประโยชน์มากมากมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ว่าทำยังไงให้ คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น ครับเราต้องการ ป้องกัน เพราะว่าเราคิดว่าถ้ามีการป้องกันที่ดี ก็ลดความสูญเสียแน่นอนครับแล้วก็จะลดได้มากกว่าการที่เราเกิดเหตุเป็นรายๆแล้วเราชดใช้เป็นรายๆครับ